ค่ะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะก็ยังนั่งอยู่กับอาจารย์คมพัฒน์อัธยานะคะก็เป็นนักสะกดจิตบำบัดตอนนี้นะคะก็มีสายต่อเข้ามาแล้วนะคะคุณไอราดาสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับคุณอาดาครับ
อยากจะถามคุณหมอนะคะว่าอ่าพลังจิตช่วยเรื่องแบบการแบบปวดหัวปวดปวดตัวเงี้ยได้ไหมคะ
อุ้ยง่ายกว่าง่ายกว่าเอามา
ทุกอย่าง
ทุกอย่างนั่นง่ายกว่าเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อ อันนี้มีทำทำยังไงได้บ้างคะอาจารย์
ต้องทำพลังให้ขึ้นนะคะต้องปลุกพลังในร่างกายเราให้ขึ้น
ค่ะ
ในตัวเรามันจะมีพลังงานตามต่อมไร้ท่อนะคะต่อมไร้ท่อตามแนวกระดูกสันหลังอะค่ะมันจะมีอยู่อยู่เจ็ดจุดอะค่ะ
ค่ะ
มันเป็นพลังที่ทำความพิเศษให้มนุษย์อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่บริเวณทุกต่อมไร้ท่อในร่างกายค่ะต่อมไพนิลต่อม
ค่ะ
อะไรพิทูอิทารีอะไรเงี้ยค่ะไทมัสไทรอยอะไรเงี้ยค่ะมันจะอยู่บริเวณตรงนั้นนะคะเป็นพลังที่แข็งแรงมากอะค่ะ ถ้าเรากระตุ้นให้มันแรงขึ้นมานะคะมันจะปรับเปลี่ยนทั้งหมด
ค่ะ
แล้วคราวนี้ก็ใช้วิธีการสั่ง หรือสะกดจิตตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะทำยังไงคะอาจารย์
ก็ คิดไปถึงตรงที่เราเป็นนะคะ และคิดว่ามันหายมันจะหายน้องจะเคยเห็นไหมคะว่าบางทีเราเย็บแผลมาแล้วเราปวดเจ็บมากเลยมาจากโรงพยาบาลแต่เรามาดูทีวี เอ้ยสนุกจังเลยลืมไม่เจ็บละ
อืม
มันการสะกดจิตคือการเบี่ยงเบนจิตหรือการรักษาแบบนี้ก็คือการเบี่ยงเบนจิตไปไปที่ตรงอื่น
ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จากที่เราเจ็บเราลองไปเอ่อสมาธิอยู่ที่ศีรษะซิเดี๋ยวเราจะลืมตรงนี้ละพอเราทำบ่อยๆเข้าจิตใต้สำนึกมันจะเกิดความเคยชิน มันก็จะรับข้อมูลเอาไว้ พอรับข้อมูลเอาไว้มันเป็นตัวที่รับแล้วปล่อยข้อมูลเพราะฉะนั้นมันก็จะปล่อยข้อมูลที่ไม่เจ็บออกมา ค่ะ
อืมก็ต้องมีการฝึกนั่นเอง
ค่ะ
นะคะ
ค่ะต้องฝึกนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อีกสายหนึ่งนะครับคุณสุรชัยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงครับคุณสุรชัยครับวันนี้
ค่ะ
อ่าจะจะถามเรื่องผมเป็นความดันโลหิตสูงอยู่แล้วเนี่ยจะรักษาได้ไหม
ความดันสูงนะคะพอพอเราฝึกพลังให้ขึ้นแล้วนะคะ กดเอ่อเอามือแตะอะค่ะสามเออสี่กับสองค่ะสี่คือจุดที่สี่คือจุดตรงกลางอกเนี่ยค่ะ แล้วก็จุดที่สองก็คือต่ำกว่าสะดือ กดจากแตะแตะค่ะไม่ใช่กดอะค่ะแตะด้านหลังเนี่ยก็ได้ค่ะทำทุกวันค่ะให้พลังมันเดินไปตรงนั้นนะคะแล้วก็นั่งสมาธินิ่งๆเอาจิตไว้กลางศีรษะค่ะสักห้านาทีทุกวัน
อืม
ค่ะ
แต่ก็ต้องฝึกพลังอันนี้ก่อน
ต้องต้องฝึกพลังตัวนี้ให้ขึ้นมันอยู่ที่ว่าเออเออพลังมันขึ้นมากระจายทั่วตัวเราแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือกระแสไฟฟ้านะคะพลังอะ
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะลองฝึกดูนะคะ
ครับครับผม
ฮัลโหลค่ะ ลองฝึกดูนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าโทรมาที่ดรทีวีของเราก็ได้นะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากอยากอยากได้อยากได้คู่มือนะครับ
อยากได้คู่มือวันนี้หมดแล้วต้อง
อยากได้หนังสือ
หมดแล้ว
ทำยังไงคะอาจารย์
ร้านที่ไหนมีจำหน่ายบ้างฮะอาจารย์
ต้อง อันเล่มนี้ ซี เอ็ด ก็มีค่ะซีเอ็ดในอินอะไรพวกนี้ค่ะร้านหนังสือนั่นนะคะมี
เซียดบุ๊คครับ
โอ้แถวแถว
มีอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
จังหวัดแถวอำเภอธรรมดานี่ไม่มีเลย
อะไรนะคะ
แถวแถวที่คุณสุรชัยอยู่ไม่มีใช่ไหมครับ
ครับ
ร้านเซียดบุ๊คแถวที่คุณสุรชัยอยู่ไม่มี
มันมีในอินก็มีดอกหญ้าก็มีค่ะ
ไม่มีเลยครับหนังสือพวกนี้ต้องอยู่ในจังหวัดในตัวจังหวัดผมอยู่ร้านข้างนอก
อ๋องั้นงั้นโทรมาหาอาจารย์ก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวส่งไปรษณีย์ไปให้ก็ได้มันเล่มละร้อยกว่าบาทเองนิดเดียวเอง
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะได้ค่ะ
นะคะ
โทรโทรเข้ามาก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้หน้าจอนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ อ่ะ อีกหนึ่งสายนะคะ คุณสิริชัย สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นไงครับ
เอ่ออายุหกสิบห้าครับตอนนี้แล้วก็เป็นรองช้ำมาประมาณสักปีกว่าแล้วครับ
เป็นอะไรนะคะ ลม
รอง
รองช้ำ
รองรองช้ำรองช้ำเป็นเจ็บที่ส้นเท้าอ่ะ
รองช้ำ เจ็บที่ส้นเท้า
ครับ ส้นเท้าขวา
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นี่ง่ายเลย
ทำยังไงคะอาจารย์
ก็เอ่อทำพลังให้มาเยอะๆในตัวใช่ไหมคะแล้วก็เดินพลังไปที่ฝ่ามือคือเราคิดไปที่ไหนเนี่ยค่ะพลังมันจะไปอยู่ตรงนั้นเหมือนกระแสไฟฟ้าแหละมันก็จะไปอยู่ตรงมือเรามือเราจะรู้สึกอุ่นๆร้อนๆเอามือจับนะนั่งดูทีวีก็ได้ไม่ต้องสมาธิมากค่ะเอามือเนี่ยจับคือส่งพลังงานตรงนี้เข้าไปตรงนั้นการที่คนเจ็บป่วยหมายความว่าพลังงานตรงนั้นมันอ่อนแอมันสูญ
ครับครับแรงแค่แรง
ค่ะ
เสียความสมดุลไปอะค่ะ
อืม ค่ะ
ครับ
เราก็เติมพลังมันเข้าไปอย่างนั้นค่ะมันก็จะปกติเหมือนเดิม
จะจะต้องไปไปไปที่กระหม่อมก่อนไหมครับจะหายเจ็บใช่ไหมไปเป็นศีรษะ
ใช่ค่ะต้องต้องไปตรงนั้นก่อนเพื่อให้พลังมันมาก่อน
อืม
ค่ะ
ครับแล้วเราก็ใช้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 เวลาประมาณเท่าไหร่ถึงถึงอาการดีขึ้นนะ
เอ่อแล้วแต่ว่าคุณจะคุณจะรักษามันวันละสองครั้งก็ได้ค่ะวันละสองครั้งเนี่ยประมาณสักสองอาทิตย์เนี่ยมันก็จะดีแล้ว
ครั้งละกี่นาทีครับ
ห้านาทีค่ะเอาห้านาทีเป็นเกณฑ์เลย
ค่ะ
ครับเอ่อตอนตอนไหนก็ได้ใช่ไหม
สมาธิก็ห้านาทีรักษาก็ห้านาที
ตอนไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ตอนไหนก็ได้ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะอีกหนึ่งสายนะคะคุณดัชนี
ครับอีกสายหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับยังไงครับปรึก
สวัสดีค่ะ
ค่ะรบกวนปิดเสียงโทรทัศน์ด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะผิดเลยค่ะ
ครับปรึกษาเรื่องอะไรเชิญเลยครับ
ปวดปวดเข่าค่ะรักษายังไงคะ
อ๋อปวดเข่าก็เหมือนเหมือนลายเมื่อกี้เนี้ยค่ะก็คือทำพลังให้ขึ้นแล้วก็เอามือลงไปที่ที่ตรงเข่าอะค่ะส่งคลื่นไปที่ตรงเข่า
ค่ะปวดเข่า ค่ะ
มือเรานะคะกำไปที่ตรงเข่าอะค่ะแล้วก็คิดตามลงไปอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไม่ไม่ทราบว่าดูตั้งแต่ตอนแรกหรือเปล่าคะที่วิธีที่เปิดเปิดคลื่นนะคะ
ค่ะดูค่ะดู
ให้มันมีให้มันมีพลังในตัวเยอะๆก่อนทำสักสองอาทิตย์พอทำสักสองอาทิตย์เนี่ยค่ะก็พลังมันจะมีละทีนี้เราพอเราจะรักษาเราก็ทำอีกทำจนกระทั่งรู้สึกหนึบตึงเหมือนแมลงตายหรือยิบยิบบนกลางศีรษะนั้นนะคะเราก็คิดลงไป
ค่ะ ค่ะ
ที่ตรงที่เราเป็นเอามือแตะลงไปเหมือนกับให้ความร้อนเขาตรงนั้นอุ่นๆลงไปอะค่ะ
อืม ก็เป็นพลัง
ค่ะค่ะ
นะคะ เดี๋ยวลองทำดูนะคะ ถ้าเป็นยังไงก็โทรมาแชร์ประสบการณ์กับเราบ้างนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้โหวันนี้ก็เราก็ได้วิธีการฝึกเปิด
อ่ะ ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เปิดพลังเปิดพลัง
เปิดพลังเปิดพลังไปแล้ว แล้วก็วิธีการรักษาโรคง่ายๆ
ค่ะ
นะคะ อย่างที่อาจารย์ได้แนะนำไป
ค่ะ
ก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลองไปฝึกดูกัน เดี๋ยวสุดท้ายนี้นะคะ ให้อาจารย์คมพัฒน์ได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ
ค่ะถึงจะรักษาหรือไม่รักษานะคะวิธีการหายใจเนี่ยที่คุณได้พลังแล้วไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บคือการหายนั่งนั่งนิ่งๆสบายๆหายใจเข้าทางจมูกแล้วพ่นออกทางปาก ห้าหกครั้งหยุดเว้นระยะนิดนึงหายใจเข้าทางจมูกพ่นออกทางปากอีกทำอย่างนี้ไปสักพักหนึ่งค่ะแล้วก็นั่งนิ่งๆเอาจิตไว้กลางศีรษะประเดี๋ยวมันจะมีกระแสไฟฟ้าไปทั่วใบหน้าไปทั่วศีรษะคุณเลยค่ะ
อืม ค่ะ ก็อันนี้อาจารย์ก็ฝากไว้นะคะ ก็ทุกคนสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะ ก็เป็นเรื่องง่ายๆ ไม่ต้องไปเสียเงิน หรือว่าต้องไปเสียเวลาไปที่ไหนนะคะ ก็ฝึกกันได้นะคะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์โขมพัฒน์อัธยานะคะ นักสะกดจิตบำบัดเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาละครับหวังว่าคุณผู้ชมนะครับคงจะได้รับเคล็ดลับดีๆนะครับจากรายการนัดกับหมอไปนะครับผู้ชมท่านไหนที่เพิ่งเปิดมานะครับก็สามารถชมย้อนหลังได้นะครับตามเวลาที่เราขึ้นไว้บนหน้าจอณตอนนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็กลับมาพบนะครับกับพวกเรากับแพรหรูหรานะครับแล้วก็แขกรับเชิญในรายการนะครับได้อีกทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับพี่ปูน้องเนนะครับหรูหราน้องแพรแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อน
ใช่แล้วค่ะ
นะครับวันพรุ่งนี้จะมีเรื่องราวสาระอะไรดีๆให้ติดตามต้องมารอลุ้นกัน
ใช่ค่ะ ก็เวลาเดิมนะคะ หกโมงเย็น แล้วก็คุณผู้ชมสามารถแนะนำอยากจะให้รายการของเรานั้นมีอะไรนะคะ อยากให้เอาคุณหมอคนไหนมาออกรายการ อยากจะรู้เรื่องอะไรนะคะ แนะนำรายการของเราได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ ห้า หก นะคะ ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าจนถึง สองทุ่มนะคะ ก็มีคุณผู้ชมนะคะ ก็โทรเข้ามาเหมือนกันบอกว่าอยากจะสนใจเรื่องนี้ อยากจะได้เรื่องนี้มาออกทางรายการของเรานั้น
ครับ
ก็เลยได้ไปเรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญแล้วก็คุณหมอเนี่ยมาให้คำแนะนำกับคุณผู้ชมกันนะคะก็ที่สำคัญก็คือรายการของเราเนี่ยสดนะคะ
ครับ ใช่แล้ว
แล้วก็คุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาปรึกษาแล้วก็พูดคุยได้เลย สำหรับบางวันอาจจะมีสายเข้ามาเยอะเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้คุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยไม่ได้พูดคุยกับอาจารย์ แต่เราก็ยังสามารถพูดคุยหลังไมค์ได้นะคะ ก็แจ้งความจำนงไว้ แล้วก็พรุ่งนี้เป็นเรื่องอะไรคะพี่หลูหลา
รู้สึกจะเกี่ยวกับสมุนไพรนะฮะก็จะมาให้คุณผู้ชมได้ ทราบกันว่าสมุนไพรเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรยังไงบ้าง
ค่ะ อืมนะคะ
นะครับ
ก็เดี๋ยววันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ
เอาละครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกับรายการมหัศจรรย์บำบัดนัดกับหมอได้ใหม่นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ